เปิดแชทสาวรับสาว สิบเจ็ด ทักมาหาเพื่อนหลังจากหนีออกจากห้องสมรักษ์ คำสิงห์ล่าสุดในรายการโหนกระแสกันจนจอมพัดหลังพากันกับครอบครัวสาววัย สิบเจ็ด ได้ถูกกรณีนักนักมวยที่รุกลามออกร่างกายแต่ก็ไม่ได้เปิดใจถึงสาเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นและนายพัชชัยนั้นก็กล่าวว่าแม่ของเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีแต่ติดต่อมาหาตนเพื่อขอขอความช่วยเหลือจนเตรียมออกเอกสารและหลักฐานมาพร้อมมาคุยตะคุณตาของน้องมาให้ข้อมูลด้วยน้องเนื่องจากน้องครอบครัวเป็นกังวลและเพราะว่าอีกฝ่ายก็เป็นคนและมีชื่อเสียงและก็รู้จักคนในจกของขอนแก่นเยอะทีเดียวแต่นักน้องก็อายุแค่ สิบเจ็ด ปีอ้างว่าตำรวจก็ให้พื้นที่ไปหาที่บ้านและก็บอกว่าขึ้นรถหน่อยและเดี๋ยวจะไปและเคลียร์น้องก็ตกใจว่าจะไปไหนแต่คุณยามก็เขาก็น้องก็บอกปฏิเสธว่าไม่พร้อมที่จะอ้างว่าไม่มีใครมีเงินจะเดินทางไปไหนแต่คนที่อ้างว่าก็เป็นตำรวจก็ยืนยันว่าจะไม่ได้ไปเถอะแต่เงินเยอะแน่นอนนายทักกล่าวว่าอีกว่าส่วนทึ่งสถานบันเทิงที่อ้างว่าน้องอายุ สิบเจ็ด ปีปล่อยบัตรประชาชนเพื่อให้สารพัดและให้เข้าไปในร้านได้ซึ่งก็อยากจะให้ตรวจสอบว่ามีการปล่อยบัตรจริงหรือไม่ซึ่งตนก็ไม่ได้สอบถามถึงความจริงกันน้องก็อายุ สิบเจ็ด ยืนยันว่าไม่ได้ไปปล่อยบัตรอย่างแน่นอนจนหลังบอกว่าเรื่องเหตุตนนั้นมาดูในฐานะในคนกลางก็ไม่เข้าใจใครเพราะว่าน้องก็แท้จริงแล้วน้องก็ยังไม่ถูกพิสูจน์ถึงเรื่องนี้หากลวนลามหรือประประเมินที่ทั้งเรื่องการที่ครอบครัวบอกว่าลูกหลานก็เป็นคนดีแต่ก็เด็กก็หนีไปในเที่ยวทั้งอายุยังไม่ถึงจนมาบอกว่าเป็นเลี้ยงเด็กเป็นอย่างดีแต่ต้องในบททดสอบให้ให้ได้ดีในวันที่หนูเหตุการณ์ที่เด็กๆออกจากและการพิสูจน์มากับเพื่อนๆเพื่อจะเข้ามาสอบในการเจาะจังหวัดขอนแก่นสืบเนื่องจากสอบถึงเขาบอกว่าครอบครัวจะไปเที่ยวที่ห้องกับเพื่อนๆมาที่รู้หลังจากเกิดเรื่องราวที่ไปเที่ยวผับนั้นเด็กๆก็ยินเด็กๆก็บอกว่าไม่ได้แปลงบัตรและเป็นการแนะแสดงบัตรประชาชนให้ในมือถือในการดูเพราะว่าในวันนั้นก็ไม่ได้เอาบัตรให้ใบจริงไปด้วยแต่ก็ยืนยันไม่ได้ปล่อยและแปลงบัตรต่อบัตรอย่างแน่นอน ในวัฒนนท์ภวุฒินั้นก็รองอธิบายดีๆอาจจะสำนักงานในการสอบสวนนี้คือว่าเรื่องนี้ก็ต้องแบ่งออกมาเป็นส่วนและก็เป็นเรื่องประเด็นไปในเรื่องของคุณสมบัติและพูดได้ถึงเต็มปากว่าจะมีการผิดอย่างแน่นอนในส่วนของการกระทำความผิดในเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์หรืออายุเกินสิบห้าปีแต่ก็ไม่เกินสิบแปดปีไม่ว่าจะเป็นผู้เยาว์จะจะยินย้อนว่าหรือไม่ตามก็ผู้ที่ทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินการคดีตามละเมิดตามกฎหมายอาญามาตราที่หนึ่ง สามร้อยสิบแปดต้องโทษจำคุกประมาณสองปีถึงสิบปีรับปรับ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาทหากพิสูจน์ได้ว่าตัวเองเป็นเด็กและหายไปไม่มีความยินยินยอม แต่หากเด็กๆก็ยินยอมและไปกับทางผู้ที่ทำความผิดก็ต้องเข้าผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสามร้อยสิบแปดเพราะว่าผู้เสียหายก็ยินยอมและไปกับผู้ที่ทำความผิดแต่ในทางกฎหมายมันก็มีแท้แท้มุมในการรอพิสูจน์ด้วยการซุบหรือเป็นประเด็นว่าไม่รู้หรือไม่ว่าอายุเท่าไหร่แต่ตามกฎมากมากมายหรืออะไรไม่รู้แปลว่าไม่แปลว่าเจตนาในการกระทำความผิดการที่รู้หรือไม่รู้อายุแค่สิบเจ็ดปีจะเป็นตัวชี้วัดและการกระทำความผิดและของมันจะเจตนาหรือไม่ส่วนในของการปล่อยหรือประคับปลอมหรือไม่แปลงปลอมบัตรนั้นขอมองว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างก็ต่างหาหลักฐานและก็มาแสดงทั้งทางเด็กและทางร้านก็บันเทิงดังกล่าวก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเด็กปลอมพอชรเกิดเมื่ออยู่ในบัตรหรือถามว่ามีหลักฐานชี้แจงแท้จริงได้หรือก็มีจะมีความผิดมาตรฐานปลอมแปลงเอกสารใน แต่ทางด้านน้องก็ไม่ได้ปลอมแปลงทางร้านก็มีความผิดและพอมีชื่อเสียงของน้องก็ย่อมรับรู้ถึงลูกสาวตนทำให้ผิดและเที่ยวสถาบันบันเทิงแต่อย่างอยากจะให้สังคมและมองว่าเป็นเรื่องความผิดถึงเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องคนละเรื่องกันนะคะ ในวันนี้เห็นน้องเล่าว่าให้ฟังว่าตนจะกลับมาเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนๆไม่สามารถและรถ จักรยานยนต์ได้นอกจากและในการที่ร้านไปส่งโรงแรมน้องก็เลยกับเพื่อนต้องจองห้องพักไว้ก่อนประมาณก็กฏว่าสมรักคำสิงห์ก็โดนในขึ้นมาและซ้อนท้ายด้วยเป็นซ้อนสามเลยค่ะส่วนการที่พาไปโรงแรมนั้นของสมรักนั้นไม่ใช่โรงแรมของน้องแต่ตอนนั้นด้วยความกลัวเขาก็ทำอะไรที่ต้องนอน ไปก่อนและกลัวมากที่สุดก็สุดท้ายพอเขาก็เข้าห้องไปก็ถูกเปราะล่วงละเมิดทางเพศและทันทีน้องก็ทนอยู่อย่างนั้นและนานมากแต่จนกระทั่งน้องออกบอกอาหิวข้าวและจนขอลงจาก และชี้ล่างข้าวพอออกมาจากห้องน้องก็รีบทักหาเพื่อนและเพื่อมารับและโดยก็บอกว่าถูกสมรักษ์ คำสิงห์ล่วงละเมิดแต่ตอนนี้ครอบครัวก็ไปเจอกับน้องที่ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะสุดท้าย ท้ายก็พาน้องไปให้น้องแจ้งความและทางการกับครอบครัวยืนยันว่าไม่ได้ต้องการอะไรเงินจากใครแต่ที่บ้านทำหาเงินเลี้ยงชีพและริดอย่างริดยางหาเงินเลยพอจะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินการคดีในที่สุดจะไม่ขอรับเงินจากใครอย่างแน่นอน